สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเกลลี่กินอาหารเช้านะคะ กินกับอะไรเอ่ย พาสต้า พาสต้า อ่า กินพาสต้าค่ะ อร่อยเลย กินไปเล่นไปค่ะ นี่ค่ะ ทำพาสต้านะคะ มีพาสต้าแล้วก็มีใส่ไข่แล้วก็ใส่เนื้อไก่นะคะ ทำเป็นชิ้นเล็กๆ ทั้งกินทั้งเล่นเลยค่ะ
มะเขือเทศ
แล้วก็มีมะเขือเทศ ไข่ขาวไม่ยอมกินเลยค่ะ ไข่ขาว อืม ตอนนี้น้องเกลลี่สิบเอ็ดเดือนแล้วนะคะ สิบเอ็ดเดือนแล้วนะคะ กินเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวนี้เนาะ โตเป็นสาวแล้วค่ะ
สิบเอ็ดเดือนเป็นสาวแล
<laughs> เป็น้สาวแล้วค่ะ
ว เอากินเร็ว
โอ้ย อันนี้ อันนี้คือจะวางไว้ให้เขากะกำเล่นนะคะ เพราะว่าถ้าวางไว้หมดถาดนี้ คว่ำถาด <laughs> เทถาดทิ้งแน่ๆ คว่ำจานแล้วนะ
ๆนี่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 จับกิน
อันนี้นี่นี่จับกินค่ะ
จับกินเลย เอามือจับนะคะ
วันนี้กินพาสต้าค่ะ มื้อเช้าค่ะ
ไม่เอาไม่เทค่ะ ไม่เทนะคะคุณสวย กินเลยนะ
โอ้ เต็ม เต็มกางเกงเลยค่ะ
โอ้ยหล่นหมดเลย
นี่
เอ้าหนูจะกินอะไรเหรอ
หนูต้องกำกินค่ะ
จับกินสิคะ
ลูกขา อ่า
ฮะ
ไม่ใช่ยกถ้วยกินนะคะ ไม่ใช่หมาน้อย อ่านี่กำกิน
เออนี่หยิบหยิบเป็นแล้วไว้เขา
เออ ดูดูดูเขากินค่ะ
เออ
เขาก็สนุกกับการเล่นแล้วก็การกินนะคะ ตอนนี้ กำลังเรียนรู้ค่ะ อ่า คำเล็กๆนะคะ เคี้ยวด้วยนะคะ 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 เอาไข่ เอาไข่บ้างอะ กินไข่บ้างค่ะ กัดเลยค่ะ อ่า อ่าน ถ้าเป็นไข่ <laughs> ไม่กินไข่เลยค่ะ อ่ะ อ่ะ กินเส้นพาสต้าก็ได้ ใส่ผสมไข่ นิดนึง ไก่ด้วย อร่อยยกมือขึ้น เย่ อร่อยไหมคะ ค่ะ
บู
อร่อยไหม อืม อร่อยอร่อยทำท่าอะไรเนี่ย
ทำไงอ่ะ
อืม
โอ้โห
ลองกินอันนี้ไหมนี่ไข่แดงอะ
กินกินอย่างนั้นนะคะ
ลองกินไข่แดง
อย่ากินอย่างนั้นนะคะ
เล่นไข่แดง
เดี๋ยวติดคอ
กินไข่แดงสิ อืม ขย้ำ อ่ะ ใส่ปากค่ะ ใส่ปาก ใส่ปากเลย อืม อืม ไม่ใช่หมา <laughs> จะยกถ้วยเลยลูก อืม ไข่แดงกินอยู่ อืม เก่งมาก เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ เกลลี่ค่ะ
อ๋อ
แม่ไม่ก้มกินอย่างนั้น
พี่แต่จะก้มกินไว้
อืม เห็นอีเจงมันกินเหรอ
พี่เจียงกันกินอย่างนั้นเหรอลูกอ่ะ
เห็นแมวมันกินเหรอลูก
กินน้ำไหม
อืม เขาไม่กินนมเยอะเขารอกินข้าว
เออ เออ เอา
อ่ะ เล่น อืม เทเลยลูก เล่นไปด้วย เก็บไปด้วย กินไปด้วย กินประมาณสิบเปอร์เซ็นต์เล่นเก้าสิบ <laughs> เททิ้งอีก
ว่าถึงสิบกินสองมื้อ
อ่า กินพาสต้าอยู่ อืม
กินเส้นเปล่าๆ
มันนี่มีอันนี้คลุกด้วยนี่มี มีเนื้อไก่ แล้วก็มีไข่มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
อืม อันนี้มันเป็นชิ้น เคี้ยวด้วยนะคะ อืม อะไรติดมือ
ติดปากเอาเข้าปากหน่อยเร็วเช็ดปากหน่อยเร็ว เอา ให้ออกจ่อย
เล่นสนุกเลยค่ะลูก เส้นพาสต้ามันจัง อ่า เส้นพาสต้า อ่ะ อ่ะ เส้นพาสต้า อืม
สงสัยแม่แม่ล้างแล้วล้างแล้วมันจะแข็ง
อ่า กินเลยค่ะ จับเข้าปากเลย เล่นเลยค่ะ อืม <laughs> เล่นสนุกเลยเหรอคะลูก เออ โอเค <laughs>
นี่เอาใส่อีกแล้วนี่ใส่จานเลยนี่
อันนี้
จาน
เคี้ยวดีๆนะคะ เคี้ยว อืม โอ้ย <laughs> โยนจานทำไมล่ะคะ ลูกขา อ้าว
ว้าย
นั่น โยนลงหัวเราะ
เออเลยดีใจเลย
อ่ะ บ๊ายบายก่อนเร็ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
เจลลี่ค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Get and Gelly Family ด้วยนะคะ
เออบ๊ายบาย
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวเกลลี่ไปกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยว
บ๊ายบายเร็วๆ
ไปอาบน้ำก่อนนะคะ เลอะหมดแล้วค่ะ